สวัสดีค่ะนักเรียนป.6 ทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ และมารยาทในการอ่านนะคะ เห็นไหมคะการจับใจความสำคัญและมารยาทของการอ่านนะคะ ของนักเรียนจะอยู่ในหนังสือหลักภาษาหน้า 22 นะคะ หน้า 22 ก่อนนะคะ พอนักเรียนเปิดหนังสือจะเห็นว่าการเลือกอ่านหนังสือนะคะ การจับใจความสำคัญ การเลือกอ่านหนังสือก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะดูว่าเกี่ยวข้องอย่างไรเขาบอกว่าการอ่านนะคะเป็นการรับรู้ข่าวสารเห็นไหมคะการอ่านเป็นการรับรู้ข่าวสารโดยดูจากตัวหนังสือที่เขียนหรือพิมพ์เช่นการอ่านจดหมายการอ่านข่าวสารในหนังสือพิมพ์ และการอ่านหนังสือเรียนข้อมูลข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะการเลือกอ่านหนังสือทั้งที่พิมพ์เป็นเล่มและอยู่ในอินเทอร์เน็ตควรพิจารณาหนังสือด้วยนะคะนี่เราเลือกอ่านหนังสือนะคะดูลักษณะในหนังสือของน้องเขาบอกว่า ให้ความรู้นะคะหนังสือที่เราเลือกต้องให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต มีเนื้อหาที่ส่งเสริมนะคะให้คิดและมีเหตุผล และมีคุณค่าในด้านต่างๆเวลาเราเลือกอ่านหนังสือนะคะ มีเหตุผลมีคุณค่าเห็นไหมคะข้อคิดที่ได้ นะคะประมาณนั้น นะคะต่อไปเขาบอกว่ามีเนื้อหาส่งเสริมความรู้นะคะและความเข้าใจทางภาษา หมายความว่าภาษาก็ คือได้รู้สื่อสารรู้เรื่องชัดเจนนะคะ ที่สามารถนำเป็นแบบอย่างได้ถูกต้องนะคะและเหมาะสม หนังสือที่เราเลือกนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ มีเนื้อหาส่งเสริม เรื่องการศึกษาหาความรู้ ด้วยตนเองนะคะหรือว่าช่วยในการกระตุ้นให้ผู้อ่านเกิดความสนใจนะคะกระตุ้นขึ้นมาเราอยากอ่านแล้วเรื่องนี้น่าสนใจดีมีเนื้อหาน่าสนใจมีคุณค่าด้วยอ่านแล้วได้ความรู้นะคะ ต่อไปก็คือเนื้อหามีความน่าเชื่อถือหนังสือนั้นนะคะเขาทำมามี เขาแต่งมาหรือว่าหนังสือที่เราอ่านเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความ ชัดเจนไม่ขัดต่อกฎหมายหรือผิดศีลธรรมจรรยาบรรณอะไรนี้ไม่ได้นะคะหรือว่าละเมิดสิทธิผู้อื่นก็ไม่ได้นะคะการเลือกอ่านหนังสือเนี่ยเราต้อง มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะระบุชื่อผู้แต่งอย่างชัดเจนประมาณนี้นะคะเวลาเลือกอ่านหนังสือทีนี้ น้องดูนะคะ ในการเลือกอ่านหนังสือนะคะในการเลือกอ่านหนังสือเนี่ยเมื่อเราเลือกอ่านหนังสือได้แล้วนะคะเราจะมานำมาจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน นะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจ นะคะในสิ่งที่อ่านได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สามารถทำได้โดย ทำได้โดยยังไงลูกสามารถทำได้โดยตั้งเป็นคำถาม ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะพอเราตั้งคำถามเสร็จแล้วเราก็ ตอบคำถามนั้น ด้วยนะคะเราตอบคำถามนั้นให้รู้เลยนะคะ ต่อมาเมื่อเราตอบเสร็จแล้วเราก็นำมาเรียงเป็นการจับใจความสำคัญนะคะ อธิบายอีกครั้งนะคะตรงนี้ การที่เราจับใจความสำคัญนะคะเราต้องเลือกหนังสือที่ดีมีประโยชน์แล้วเราจะนำมาจับใจความสำคัญแล้วนะคะเราก็ต้อง ทำได้โดยการเราก็ตั้งเป็นคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เมื่อเราตั้งแล้วเราก็ตอบตรงนั้นด้วยนะคะตอบให้รู้ว่าเรื่องเกิดขึ้นอย่างไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรที่ตั้งเนี้ยพอตอบเสร็จเราก็นำ ไปเป็นความเรียงนะคะเขียนเป็นความเรียงเพื่อจับใจความสำคัญเราดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างการจับใจความสำคัญนะคะจากวรรณกรรมเรื่องเฮจับระบำเฮจับระบำอยู่ในป.6 นะคะ อยู่ในของป.6 เรื่องเฮจับระบำที่มีนางเวขลารามาสูนะลูกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาตั้งคำถามว่าใคร ตั้งคำถามว่าใครทีนี้ก็ตั้งคำถามว่าประโยคที่ตั้งคำถามก็คือตัวละครใครบ้างเห็นไหมคะมีคำว่าใครก็ตอบว่าคุณครูสุภัสสาและนักเรียนชั้นป.6/3 ในเรื่องนะคะเวลาน้องเรียนจะรู้ ทำอะไร เขาถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เขาก็ตอบว่าเกิดฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้องและสันติกำลังเล่าตำนานเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องให้เพื่อนๆฟัง อ้าวทีนี้เกิดที่ไหนเขาถามว่าที่ไหน พอเขาเอาคำว่าที่ไหนมาเขาก็ตั้งคำถามว่า เหตุการณ์เกิดที่ไหน เกิดที่ไหนลูกเกิดที่ห้องชั้นป.6/3 ในเรื่องนะคะในเรื่องที่ป.6/3 เห็นไหมคะ นะคะนี่คือตัวอย่างบอกว่าเกิดในเรื่องของป.6/3 อ้าวทีนี้ต่อไปเขาบอกว่าเมื่อไรเขาก็ตั้งอีกว่าเมื่อไร นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไร ก็เมื่อไรมาตั้งเห็นไหมคะคำถาม เหตุเกิดขึ้นเมื่อไรพอก็ถามเสร็จเขาก็ตอบอีก ตอนเช้าหลังจากเคารพธงชาติเสร็จ พอตั้งคำถามต่อไปอีกอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องตอบยาวหน่อยนะคะเอาเหตุการณ์มาเลย เหตุการณ์เป็นอย่างไร เราก็เล่าไปเหตุการณ์ที่เราอ่านนะหนังสือที่เราอ่านแต่เรื่องนี้เขาเอามานะคะเหตุการณ์ก็คือคุณครูสุภัสราให้สันติอ่านหนังสือบทเฮกรมพระบรรทม นะคะ เฮเรื่องจับระบำให้เพื่อนฟังซึ่งเฮเรื่องจับระบำเป็นการอธิบายปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องว่า นางเมขลาชูแก้วมณีทำให้เกิดฟ้าแลบส่วนฟ้าร้องเกิดจากที่รามสูรขว้างขวานใส่นางเมขลานะคะทำให้เกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่วเมืองนะคะไปทั่วนั่นเอง เมื่อเขาตั้งเสร็จแล้วเป็นคำถามเห็นไหมคะตั้งคำถามและเป็นคำตอบเสร็จแล้วนะคะเขาก็เอามาเรียงเนี่ยเรียงจับใจความสำคัญแล้วลูกเปิดไปเลยค่ะหนังสือของน้องดูซิเป็นความเรียงของเขานี่เขาเรียกว่าการ จับใจความสำคัญแล้วลูกนะคะเราก็จับใจความสำคัญได้ว่า ในห้องเรียนชั้นป .6/3 หลังจากเคารพธงชาติเสร็จ สันติกำลังเล่าตำนานการเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องให้เพื่อนเพื่อนฟัง เนื่องจากขณะนั้นเกิดฝนตกฟ้าแลบและฟ้าร้องขึ้น คุณครูสุภัสราจึงให้สันติอ่านหนังสือบทเฮกล่อมพระบรรทม เฮเรื่องจับระบำให้เพื่อนฟัง เฮเรื่องจับระบำเป็นการอธิบายปรากฏการณ์เรื่องฟ้าแลบฟ้าร้องว่า นางเมขลาชูแก้วมณีทำให้เกิดฟ้าแลบส่วนฟ้าร้องเกิดจาก ที่รามสูรขว้างขวานใส่นางเมขลา ทำให้เกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่วนั่นเองเห็นไหมคะนี่คือความเรียงนะคะถ้าจับใจความสำคัญเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราเขียนก่อนเขียนทั้งคำถามทั้งคำตอบทั้งไว้ก่อน เขียนเสร็จเราก็มาเรียงทั้งหมดเนี้ยมาเป็นความเรียงจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะนี่คือการจับใจความสำคัญเราไม่ต้องเอามาทั้งเรื่องทั้งบททั้ง 4-5 หน้า ไม่ต้องนะคะเราแค่จับเป็นความเรียงได้ใจความหมดเลย นะคะเหตุเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไรอย่างไรสามารถตอบในจับใจความสำคัญนี้ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อจับใจความสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้นะลูกที่เราต้องรู้เลยก็คือนะคะที่เราควรรู้ก็คือมารยาทในการอ่านในนี้เราควรรู้ไว้จริงๆเลย มารยาทในการอ่านการอ่านหนังสือทุกประเภทนะคะ ผู้อ่านต้องมีมารยาทเสมอเลยนะคะมีอะไรบ้าง นะคะ หากอ่านออกเสียงไม่ควรอ่านออกเสียงดังรบกวนผู้อื่น เห็นไหมคะ ไม่ควรอ่านออกเสียงดังรบกวนผู้อื่นเมื่อผู้อื่นนั่งอยู่ด้วยเราก็อ่านเสียงดังดังดัง เพื่อนเขาไม่มีสมาธิใช่ไหมคะ อย่างข้อ2เขาบอกว่าตั้งใจอ่าน ไม่เล่นกับเพื่อนหรือคุยในขณะที่อ่านหนังสือ ซึ่งขณะที่ผู้อ่านอ่านหนังสืออยู่ไม่ควรยื่นหน้า เข้าไปอ่านด้วย เพราะไม่สุภาพ และไม่ควรแย่งกันอ่านใช่ไหมคะเนี่ยมารยาทนะคะสิ่งที่เราควรรู้ อย่างที่3ไม่พับฉีก หรือขีดเขียนลงในหนังสือระมัดระวัง ในการถือหนังสือไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะและเมื่ออ่านหนังสือยังไม่จบ ไม่ควรคว่ำหนังสือหรือพับมุมหนังสือเพราะจะทำให้หนังสือชำรุดได้ ควรใช้ที่คั่นหนังสือเห็นไหมคะก็ไม่พับ นะคะไม่คว่ำ ใช้ที่คั่นนะคะ ต่อไปนะคะข้อ4เมื่ออ่านหนังสือเสร็จแล้วควรเก็บหนังสือนั้นไว้ให้เรียบร้อย น้องหยิบมาจากตรงไหนเช่นเราเข้าอ่านในห้องสมุด เราก็หยิบตรงไหนเราก็เก็บไว้ถึงที่ไม่ใช่เราอ่านเสร็จแล้วตั้งไว้บนโต๊ะแบบนั้นไม่ได้นะคะไม่มีมารยาท นะคะมารยาท4ข้อ สามารถเพิ่มเติมได้ไปถึง10ข้อเลยค่ะ นะคะมารยาทของการอ่านนะคะ น้องๆป.6 การเลือกอ่านหนังสือการจับใจความสำคัญแล้วก็มารยาทในการอ่านนะคะวันนี้ น้องๆป.6 ได้ มอบหมายงานเบาๆลูกให้นักเรียนเขียนบอกมารยาทในการอ่าน5ข้อลงในสมุดภาษาไทย ง่ายๆค่ะเมื่อตะกี้ครูบอกไป4ข้อและสามารถเขียนได้เป็น10ข้อเลยค่ะ นะคะของครูทุกคนสู้ๆนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ